หลอกสักสองครั้งเนาะ เก้าร้อยทองตันตัน หนึ่ง สอง และ กดที่ร้อยครับ มา ขอไฟดับเลย ดอกแรกจบๆไป แล้วก็ คุกกี้แลนด์ช็อปรับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่คุกกี้แลนด์ช็อปให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน มาแล้วครับ Epic Italian League Midfielder วันนี้พาทุกคนมาเปิด trick เล็กๆ <laughs> จะเรียกว่า trick เล็กๆก็ว่าได้ครับ ไปดูตัวที่มากันก่อนนะ นอกจาก Epic แล้วก็จะมี การ์ดไฮไลท์มาอยู่อีก แปด ตัวเนาะ ก็จะเป็นของอิตาเลียนลีกทั้งหมดนะครับ ผมไม่เจาะแล้วกันเนาะ ไม่เจาะแล้วกัน ไปที่ Epic กันเลย Epic ติด booster แซจินโยครับ ร่างนี้อายุ สามสิบสอง ปี แซจินโยถนัดเท้าซ้ายครับทุกคน แล้วมาในปี สองพันสอง สองพันสาม นะ เอซีมิลานครับ โอเค box to box เล่นแบ็กซ้ายได้นะทุกคน แล้วเล่น L เอล เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้อะโอ้ น่าจะนะ น่าจะ stamina น่าจะสูงครับตัวนี้ เอ ไอ Speeding Bullet เป็นนักเตะที่มีการเลี้ยงบอลด้วยความเร็วสูง ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะครับ ดูการใช้เท้าครับ เท้าข้างไม่ถนัด เท้าขวาไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะ แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลางครับ สองเต็มสี่นะ ฟอร์มคงเส้นคงวาดีครับ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ ไปดู booster กันดีกว่าทุกคน booster บวกสองครับ speed speed ต้น balance และ stamina โอ้โห สายความเร็วทุกคน สายความเร็วครับ มา stamina อึดแน่นอนครับ จะไปเล่นแบ็กซ้ายน่าจะดีนะผมว่าถ้าถ้าเกมรับดีเนาะ ดู skill ครับ สไตล์ box to box เล่นแบ็กซ้ายได้ เล่นปีกซ้ายได้ แต่ skill เลี้ยงบอลมีแค่ skill เดียว chop turn โรนัลโด chop นั่นเองครับ Dribbling shot ครับ skill ยิง พุ่ง rising shot สกาย skill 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 ยิงเหิน long range shooting skill ยิงไกลครับ pinpoint crossing skill cross บอลจากริมเส้น outside curler skill ปั่นก้อยครับ fighting spirit นะ skill นักสู้ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด skill box to box ถ้าจะใช้เพิ่มก็คงจะเป็น skill พวกเกมรับแหละครับ เพราะว่าเล่นแบ็กซ้ายด้วยเนาะ skill เกมรับครับ ใส่เข้าไปครับ สไลด์บอล ดักบอล blocker อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ถ้ามี double touch ก็ดีอยู่ นะครับ แต่ส่วนมากตัวเนี้ย แนะนำให้ใส่ skill เกมรับเป็นหลักดีกว่า เพราะว่า เขาไม่มี skill เกมรับเลยครับ ตัวนี้นะ โอเคไปกันต่อครับ ไปดูตัวนี้ อังเดรปิโล อายุ สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทุกคน แล้วมาในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง โอ้ คือบั้นปลายชีวิตการค้าแข่งของเขาแล้วแต่ว่ายังเก๋าอยู่นะครับ การเล่นบอลก็ยังอยู่ในระดับสูงเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าปีนั้นอะยูเวนตุส เขาได้แชมป์อะไรบ้างนะ ยังไม่ได้ไปสำรวจครับ วันนี้พามาสำรวจคร่าวๆกันก่อนเนาะ Playstyle ครับ Orchestrator เป็นตัวปั้นเกม จ่ายบอลแนวลึกอะ ยืนต่ำๆแล้วแทงบอลขึ้นหน้าแล้ววางบอลไกลอะไรประมาณนี้แหละครับ sweep บอลซ้ายขวาอะไรประมาณนี้ คล้ายๆกับ ใครอะ คล้ายๆกับถ้าเป็นยุคนี้ก็ดียองเนาะดียอง แต่ไม่เด่นด้านเกมรับ อยู่ในแนวลึกแต่ไม่เด่นด้านเกมรับครับ เล่นได้สองตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ ผมว่าจับเล่น ซี เอ็ม เอฟ จะดีกว่า แล้ว ดี เอ็ม เอฟ เอาเป็น Anchorman ยืนคู่เนาะ น่าจะโอเคครับ ดู เอ ไอ ครับทุกคนโห Matching Run Long Ball X First Eli Crosser อ่า นี่ Cross Ball แน่นอนครับ Long Ranger เป็นนักเตะที่ มองเห็นเป้าหมายในระยะไกลครับ อ่ะ ประมาณนี้ Matching Run ก็ เลี้ยงบอลได้ดีครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> Long Ball Expert นี่ไม่แน่ใจครับ จ่ายบอลไกลได้แม่นยำหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ครับ อันนี้คุ้นๆอยู่ แต่ ยังไม่แน่ใจครับ ไปดูค่าพลังกันก่อน ไส้ใน โอ้โห ปั่นโค้ง เก้าสิบสอง เวลหนึ่งจ้า โอ้โห การจ่ายบอลแน่นอนครับ เวลหนึ่งเตะแรง แปดสิบเจ็ด โอ้โห สุดๆ การใช้เท้าครับ ใช้เท้า เดียปิโลถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ดี very high ครับ โอ้ สี่เต็มสี่ very high ใช้บ่อยด้วย เอา แล้วฟอร์มคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไปดู booster กันดีกว่าทุกคน booster passing โอ้ จ่ายบอลแน่นอนครับ จ่ายบอลสั้น จ่ายบอลไกล และลูกปั่นโค้งกับ kicking power น่าจะมีบวก finishing เข้ามาด้วยเนาะ เอาไว้ปั่นฟรีคิกนะครับ เพราะปกติแล้วเดลปิโลก็ปั่นฟรีคิกเก่งอยู่แล้วนะ ส่งบอลสั้น ส่งบอลไกลครับ ปั่นโค้งและ kicking power นะ ยิงแถวสองได้ดีครับ ไปดูสกิลกันดีกว่าแน่นอน สิบ สกิลเต็ม max แน่นอนครับตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากเลย สกิลเลี้ยงบอลมีสกิลเดียวทุกคน cut behind turn knuckle shot ครับ ยิงลูกฮุก Long range shooting ยิงไกล One touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียวครับ Through pass จ่ายบอลทะลุช่องครับ White pass สกิลวางบอลไกลครับ Pinpoint crossing สกิล cross บอลครับ Low loft pass จ่ายบอลต่ำในระยะไกล จ่ายบอลเรียบนั่นเองครับ Penalty Specialist สกิลยิงจุดโทษ และ Captaincy ถ้าจะใส่เพิ่มนะทุกคน ใส่ long range curler ใส่ Marseille turn ใส่ double touch ประมาณนี้ ใส่ประเภทสกิลยิง แล้วก็ใส่ประเภทสกิลเลี้ยง อ่ะ ประมาณนี้ Fighting Spirit เออ Fighting Spirit นะ ใส่เข้าไปครับถ้ามีเนาะ โอเค ไปดูลุสกุลิตครับ ลุสกุลิตร่างนี้ โอ้โห ลุสกุลิตเป็นนักเตะกองกลางที่ตัวใหญ่เนาะ อายุ ยี่สิบหก ปีครับกำลัง peak เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร สูงมาก ๆ เล่นกองหลังได้ เล่นกองหน้าที่แข็งได้นะ แล้วถนัดเท้าขวามาในปี แปดเจ็ดแปดแปด ครับ ยุคสามทหารเสือ โอ้โห ดูตำแหน่งที่เล่นได้ทุกคน แนวรุกทั้งหมดครับ เล่นได้หมดเลยนะ ซี เอฟ เอส เอส ซี เอ็ม เอฟ และ เอ เอ็ม เอฟ เล่นได้ แนวรุกเล่นได้ทั้งหมดเลยนะ ค่าพลังไม่ตกมี ซี เอฟ เอส เอส เอ เอ็ม เอฟ และ ซี เอ็ม เอฟ ครับ แต่ถ้าค่าพลังตกลงมาหน่อยก็เล่นปีกซ้ายปีกขวา บนล่างได้หมดครับ ดี เอฟ ก็เล่นได้ แม้กระทั่งเซนเตอร์แบ็กก็ยังเล่นได้ถ้าจำเป็นนะ <laughs> แต่อย่าไปเล่นเลย เอาเกมรุกดีกว่าเนาะ ยืนหน้าต่ำก็ได้นะ สไตล์ Creative Playmaker ครับ เสียดาย เอ ไอ มีแค่อย่างเดียวเนาะ Matching Run ก็เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลติดเท้าได้ดีครับครองบอลได้ดีนะ น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ ไปดูไส้ในกันก่อนเนาะ โอ้ set piece ครับ ปั่นฟรีคิกได้ดี Kicking Power Jumping Contact โอ้แข็งแกร่งนะเนี่ย ดูการใช้เท้าครับ รุดกุลิตถนัดเท้าขวานะ การใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ดีครับ very high เลยครับ สี่เต็มสี่นะ แล้ว การใช้เท้าข้างไม่ถนัดเท้าซ้าย ใช้บ้างเป็นบางครั้ง ถ้าใช้แล้วคุณภาพ สี่เต็มสี่ครับ นั่นหมายความว่ารุดกุลิตเล่นได้สองเท้า อารมณ์ทรงคล้ายๆกับเบลลิงแฮมในปัจจุบัน <laughs> ผมว่านะประมาณนั้นแหละ <laughs> ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาดีครับ แต่ค่าความฟิตค่อนข้างต่ำเนาะ low ครับ ไปดูกัน boost ดีกว่า boost บวกสองครับ ที่ jumping กระโดดแข็งแกร่ง balance และ stamina ครับ โอ้โห แข็งแกร่งรุสกุลิตตัวใหญ่เนาะ boost แข็งแกร่งอีกอะ่ะ น่าจะ boost ประเภทเอ่ออะไรอะยิง kicking power อะไรประมาณนี้ยิงแถวสองเนาะ แต่ก็โอเคอยู่ แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง balance stamina ผมติดใจเรื่อง balance กับ stamina นี่แหละ jumping ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ปลื้มอะ booster ของรุดคุลิตนะ แต่แข็งแกร่งนี่ผมโอเคอยู่ น่าจะติดประเภทยิงอะประเภทยิงกับจ่ายเนาะโอเค ไปดู skill ครับ skill มีทั้งหมด สิบ skill แน่นอนครับ ลูกโหม่ง heading rising shot skill ยิงเหินครับ long range shooting skill ยิงไกลครับ acrobatic finishing skill ยิงลูกท่ายาก one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว through pass จ่ายบอลทะลุช่อง outside curler skill ปั่นก้อยครับ จ่ายหรือยิงก็ได้ sliding tackle เป็น skill สไลด์บอลเกมรับครับ captaincy และ fighting spirit ครับทุกคน ถ้าจะแนะนำให้ติดตั้งเพิ่มเหรอ มี skill ยิงไกลอยู่แล้วเนาะ ใส่ skill เลี้ยงแล้วกัน ไม่มี skill เลี้ยงบอลเลยครับ cut and turn Marseille turn double touch ประมาณนี้ถ้ามีนะ แล้วที่เหลือก็ติดตั้ง skill ยิงเพิ่มไปที่เหลือนะครับ ประมาณนี้ Fighting Spirit ก็มีแล้วนี่เนาะโอเค มา ถึงเวลาเปิด ผมมีแค่ ห้าร้อย ทองทุกคน คิดว่าผมจะเปิดได้ไหม ห้าร้อย ทองครับ ออกไปก่อน เอาเคล็ดออกไปให้หมด โอเค มา เข้ามาตรงๆนี่แหละ ตรงหน้านี่แหละ เอาละ ดอกแรก ขอเลยแล้วกัน ดอกแรก ห้าร้อย ถ้าออกก็หยุดนะครับ แพ็คหนึ่งผมจะเปิดแค่ตัวเดียวพอ งบสูงสุดน่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน ทอง ถ้าผมเปิดสายฟรีสายประหยัดตามมาครับ สายที่เก็บบอล ไม่ใช่เก็บบอล สายเก็บทองฟรี ก็เอาไปลองได้ สายประหยัดก็เอาไปลองได้ เว้นระยะเวลาเปิด เปิดน้อยๆ เว้นระยะเวลาเปิด ปิด เปิด <laughs> ไม่ใช่ปิด เปิดทีละไม่เกินพันทองทุกคน มีโอกาสสูงครับ เว้นระยะเวลานะ โอเค ลองดูครับ สามตัวนี้ถามว่าอยากได้ตัวไหน ก็ถ้าเป็นรุดกุลิตก็ดี สองตัวแรกแล้วกัน รุดกุลิตกับเดียปิโลครับ มา ลองเลย ผมจะกดที่แชร์จิงโย จะไม่กดที่รุดกุลิต <laughs> กับเดียปิโล เพราะว่าเวลาผมกดตัวไหนอ่ะ มันจะไม่ออกตัวนั้นนะ <laughs> หนึ่ง ลองดูก่อนเนาะ ลองสองตัวเดียวดูก่อนเนาะ สอง หลอกสักสองครั้งเนาะ เก้าร้อยทองตันตัน หนึ่ง สอง และ กดที่ร้อยครับ มาขอไฟดับเลย ดอกแรกจบจบไป แล้วก็ เอ้ย ยัง ถ้าดอกแรกจบโอเวอร์แล้ว โอเค ห้าร้อยทองนะทุกคน มีงบแค่นี้แหละ ขี้เหนียวไปไหม เอาใหม่ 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 โอเคครับ อ่า เรียงจากไหนดี เรียงจาก position แล้วกันเนาะ แล้ว ผมขอลองใช้ แนวทางเดิมดูก่อน โอเค ตัวสุดท้ายสามครั้งครับ ตัวสุดท้ายของแพ็ค โอเค หนึ่ง ห้าร้อยทองก็เสียวได้ทุกคน <laughs> สอง ใครจะว่าผมเปิดแค่นี้ก็ตามใจเถอะ <laughs> ช่วงนี้กำลังสะสมประสบการณ์นะครับ ใครจะฝากเปิดก็ทักมาที่เพจ pes thai by forfun channel นะครับ เปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เตรียมทอง Android ไว้ก็พอ <laughs> สามแล้วเนาะ มา หนึ่ง สอง สาม และไปครับ เปิดที่ร้อย จบจบไป ไฟดับเลย อุ้ย มีแอบเสียวอะ แพ็คนี้ เหมือน เหมือนจะ <laughs> เอาใหม่ เหมือนจะ อ่า reset หนึ่ง reset สอง reset สาม ถอย แล้วก็ เดปิโล หนึ่ง เดปิโล สอง เดปิโล สาม กดที่กุลิตหนึ่งครั้ง ไอ หนึ่งก็ร้อยทอง สองก็ร้อยทอง สามก็ร้อยทอง แล้วเปิดที่ร้อย ไป มา ไฟดับ แล้วก็อุ้ย สามร้อยแล้วทุกคน ใจหายว่ะ สามร้อยแล้ว โอ้โห หมดกันไปกี่ทองครับทุกคน เฮ้ย จะได้ไหมเนี่ย เอาใหม่ กลับมาที่เดิมเนาะ กลับมาที่เดิมครับ Overall Rating สูงสุด แล้วก็ เปิด นี่แล้วกัน แซจินโญ่สามครั้งแล้วกันเนาะ แล้ว โอ้อะไรเนี่ย โอเคหนึ่ง สอง แล้วก็ สามครับ แล้ว การ์ดไฮไลท์ ตัวสุดท้ายของแถวแรก หนึ่งครั้งแล้วกัน หนึ่ง ออกมา เปิดเลยครับ ไม่หลอกโลกนี้เอาแล้วไฟดับโอ้โห โอ้ยทุกคน ร้อยสุดท้าย <laughs> ร้อยสุดท้ายคุณคิดว่าผมจะเปิดได้ไหม โอ้ยออกไปก่อนออกไปก่อน ออกไป ออกไป อ๋อ รับ รับรางวัลแก้เคล็ดก่อน โอเค เข้าทางนี้บ้าง ร้อยสุดท้ายครับทุกคน อย่าลืมไปดูใน Normandy Contact เนอะ มา เอาไง นี่แล้วกัน หนึ่ง แล้วก็ สอง ผมเชื่อในพลังจิตของผม <laughs> สาม แล้วก็ สี่ผมเชื่อในพลังจิตของผม หนึ่ง หนึ่ง และ หนึ่งครับ ผมเชื่อในพลังจิตของผม ลองหนึ่งครั้ง ลองสองครั้ง ลองสามครั้ง เก้าร้อยทองหนึ่งครั้งเก้าร้อยทองหนึ่งครั้งและเก้าร้อยทองครั้งที่สามเปิดที่ร้อยปุ๊บ ไฟดับไป แล้วก็ อุ้ย จบ อ๋อ ไม่ได้ครับห้าร้อยทองทุกคน อ่ะเว้นระยะเวลา เปิดวันใหม่แล้วกัน วันนี้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย หมด ห้าร้อย